มีดใช้งานหนักนะครับเล่มนี้นะครับ สินค้าพร้อมซองหนังแท้แกะลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีกระดุมตัวล็อกให้3ตัวนะครับ ตรงนี้เป็นกระดุมคู่นะครับ หนาๆเลยนะครับ ด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะครับผม3จุดแน่นหนาแน่นอนนะครับ นี่ครับเล่มนี้เล่มใหญ่นะครับ เป็น ทรงแรมโบ้นะครับ ความยาวรวม 13.7 นิ้วนะครับ เกือบๆ14 นิ้วนะครับผม ใบมีดเหล็ก D235 นะครับ 65 MOV นะครับ ใช้งานหนักได้แข็งแรงนะครับผม รับประกันนะครับ ความยาวใบอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วสันหนา 8 มิลตลอดเล่มนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ เล่มนี้น้ำหนักพร้อมปลอก 784 กรัมนะครับ เกือบๆ8 ขีดนะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับ ด้ามจับไม้ชิงชันลายสวยนะครับผม ยึดหมุดโมเสสตัวใหญ่ 3 ตัวนะครับ ฝั่งละ 3 ตัว สันท้ายมีรูคล้องเชือกนะครับ ช่วงสันตรงด้ามนี่จะปัดเงาด้วยนะครับผม สวยเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับ เล่มใหญ่นะครับ เกือบๆ14 นิ้วนะครับ 13.7 นิ้วนะครับ เอาไปใช้งานหนักเข้าป่าลุยสวน สบายเลยนะครับผม รับประกันให้นะครับ คมกริบแน่นอนนะครับ รับประกันความคมให้ทุกเล่มนะครับผม นี่ครับ เล่มใหญ่แบบนี้แต่ฟันกระดาษหวานๆแบบนี้เลยนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับ ทิ้ง ลิงก์ติดต่อไว้ด้านบนนะครับผม 1,100 บาทเท่านั้นนะครับ รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าพร้อมปลอกหนังแท้แกะลายสวยๆแบบนี้เลยครับ สนใจสั่งซื้อแอด Line นะครับ @MANHK นะครับ MANHK มีแอดนำหน้านะครับผม 099-021-3034 1,100 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ รับประกันให้ทุกเล่มขอบคุณครับ